มาฟังเสียงว่า 16 เฟสที่ผมเพิ่มเข้ามานี่ มันใส่งานแบบใดแล้วก็เสียงมันเป็นแบบใดมันเล่นลูกใดได้แน่นะครับผม ผมต้องการแค่โน้ตตัวเดียวก็คือ five sharp นะครับตัวนี้สมมติเขาเล่น เนาะ สวัสดีครับผมนายนาจารย์นะครับมื้อนี้นะครับผมมื้อนี้ก็สิมาตอบปัญหานะครับผม ตอบปัญหาของ FC หลายๆท่านสงสัยสเปคพิณผมนะครับสเปคพิณของค่ายครูเบียร์นะครับเอาเบิ่งค่ายครูเบียร์นะครับค่ายครูเบียร์ตรงนี้ผมก็สิสั่งสเปคพิเศษนะครับผมที่สั่งสเปคพิเศษเลยนะครับบอกอาจารย์ว่าผมต้องการมองนั่นมองนี่แบบใดคือผมให้อาจารย์ custom ให้นะครับก็คือว่าเป็นรุ่นของ เป็นสเปคของผมเอาง่ายๆนะครับเนาะตาทรงของครูเบียร์ก็สิเป็นแบบนี้อยู่แล้วนะครับแต่ผมสั่งสเปคเพิ่มเข้าไปสิมีอีหยังแน่มาเบิ่งกันครับ เริ่มต้นจาก แน่นอนเลยนะครับผมอันดับแรกเลยก็คือ body นะครับ body คอแล้วก็ body ตัวนี้ก็คือเป็นพยุงทั้งนั้นนะครับเป็นพยุงนะครับพยุงนะครับผม อันนี้ความพิเศษ ตัวใดนะครับผมไล่มาจากตรงนี้เลยนะครับเนาะ ผมสิเปลี่ยนตรงนี้นะครับเด้อนี่ ผมสิเปลี่ยนตรง saddle ตรงนี้saddle ตรงนี้นะครับผม เปลี่ยนใส่เป็นสแตนเลสนะครับ เป็นสแตนเลสนะครับแต่ถ้าเป็นรุ่นปกติของค่ายครูเบียร์ที่ใส่เป็นรุ่นธรรมดาให้นะครับแต่ผมสั่งเปลี่ยนตัวนี้นะครับเป็นสแตนเลสอย่างดีนะครับผมสแตนเลสอย่างดีแต่เฉพาะตัวนี้ก็1,000 กว่าบาทนะครับ3ตัวนี้3ตัวนี้1,000 กว่าบาทนะครับผม เพื่อให้ได้เสียงมันใสมัน clean ขึ้นนะครับเนาะเป็นสแตนเลสนะครับผมอย่างดีนะครับมาเบิ่งปิกอัพนะครับชุดปิกอัพอย่างที่เป็น humbucker นะครับแล้วก็ แบบ mini hum นะครับแบบใบมีดนะครับแบบใบมีดเห็นไหมครับ สามารถตัดคอยได้นะครับนี่ตัดคอยได้นี่ตัดคอยได้คือกันนะครับผม แล้วก็ส่วนปิกอัพนี่ก็เป็นของโรงงานนะครับเป็นของอาจารย์เพิ่นบอกว่าเป็นของเกาหลีนะครับเนาะแต่ว่า อาจารย์ก็สิมาเฮ็ดพิเศษอีกนะครับผม มาใส่ แต่งปรับแต่งให้มันเป็น character ของเพิ่นอีกนะครับผมในส่วนของปิกอัพตัวนี้นะครับเนาะบ่ว่าเอามาจากโรงงานแล้วก็มาใส่เลยบ่แม่นนี่ครับอาจารย์ก็ไปปรับไปจูนไปแต่งอีกนะครับผม แล้วก็ข้างในนี่ก็สิเป็นชุดห้องเครื่องนี่ก็สิใส่ เป็นอีหยังแน่เพิ่นอีหยังก็เป็นคาปาบ่ครับคาปา ก็เปลี่ยนของ เป็นของที่มีเกรดเนี่ยนะครับข้างในนะครับผมห้องเครื่องข้างในนี่ครับผม มันอาจจะลึกไปนะครับข้างในเนาะเอาแบบที่เราเห็นเนี่ยเอาคร่าวๆนี่แหละครับผมก็สิประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ นี่ปุ่มตัดคอยนะครับผม selector 3ทางนะครับผม สามารถตัดคอยได้ผสมเสียงได้นะครับผม บัดนี้มาเบิ่ง fret ครับบัดนี้ fret เฟส หลักๆของผมที่ใส่16 เฟสเท่านั้นนะครับผมของผมนะ ของผมที่ใส่16 เฟสเท่านั้น16 เฟสนะครับผมเบิ้งเฟส16 เฟสแล้วบานี้ มาเบิ้งชุดลูกบิดนะครับลูกบิดกับเปลี่ยน นะครับเป็นลูกบิดเกลียวละเอียดล็อกสายอย่างดีนะครับผม นี่คือความพิเศษที่ผม custom ขึ้นมานะครับผม ใส่แบบ ใส่อะไรแบบ ยี่ห้อเกรดดีเนี่ยนะครับผม สิประมาณนี้นะครับผมส่วน เสียงนั่นมาเบิ้งนะครับมาฟังกันครับบัดนี้ว่าที่เป็นจังไดนะครับ16 เฟสมันต่างกันยังไงกับ15 เฟสนะครับผม เป็นอย่างผมคือต้องสั่ง16 เฟสนะครับมันมีความพิเศษอยู่ครับพิเศษอยู่กับบ่หลายนะครับแต่ว่ามันก็เป็นสีสันนะครับสีสันในการเล่นเฮ็ดให้เพิ่มตัวโน้ตเข้ามาตัวหนึ่งก็คือตัว ฟาชาร์ปตัวนี้นะครับผมเพิ่มฟาชาร์ปเข้ามานะครับฟาชาร์ปตัวนี้ก็คือตัวนี้กับเสียงสูงนะครับ15 เฟสมันสิบ่มีตรงนี้นะครับสิบ่มีฟาชาร์ปนะครับ เพิ่มตัวฟาชาร์ปเข้ามาฟาชาร์ปหรือ F sharp นะครับ วันนี้มาเบิ่งไอ้ ฟังเสียงนะครับมาฟังเสียงว่า16 เฟสที่ผมเพิ่มเข้ามานี่ มันใส่งานแบบใดแล้วก็เสียงมันเป็นแบบใดมันเล่นลูกใดได้แน่นะครับผม ผมต้องการแค่โน้ตตัวเดียวก็คือฟาชาร์ปนะครับตัวนี้สมมติเขาเล่นเนาะ มันจะได้ลูกนี้นะครับ มันจะได้แหวกคีย์ตัวนี้มา ถ้า15เฟสที่เล่นตัวนี้บ่ได้นะครับเล่นตัวนี้บ่ได้ นี่คือความพิเศษนะครับผมที่เพิ่มตัวนี้เข้ามานะครับผม แค่โน้ตตัวเดียวนะครับแค่โน้ตตัวเดียวเพิ่มเข้ามานี่ เฮ็ดให้สีสันของเพลงนี่เปลี่ยนไปทั้งเพลงเลยนะครับเปลี่ยนไปทั้งเพลงเลยนะครับผมปกติเขาเล่นแบบนี้เนาะ ที่ไปเลยเฟส15นะครับ15เฟสที่ไปได้เลยแต่16เฟสมันที่มาเพิ่มตัวนี้น้ำนะครับเฮ็ดให้สีสันเพิ่มขึ้นนะครับ นี่ตัวเดียวนะครับตัวเดียว มานี่ มันก็สิมีอยู่2แบบนะครับการเปลี่ยนตัวโน้ตแค่โน้ตตัวเดียวก็ เปลี่ยนทั้งเพลงได้นะครับ เปลี่ยนแบบแรกก็คือเปลี่ยนไปในทางที่ม่วนถือคีย์นะครับแต่ถ้าเปลี่ยนเพี้ยนแบบเพี้ยนมันก็เปลี่ยนทั้งเพลงคือกันนะครับผมตัวเดียวต้องให้ความสำคัญนะครับผิดตัวเดียวกับเพี้ยนทั้งเพลงคือกัน เพิ่มมาโน้ตเดียวกับม่วนทั้งเพลงได้คือกันนะครับมี2แบบนะครับผมสมมติเขาเล่นเพี้ยนเล่นผิดเนาะแค่โน้ตตัวเดียวนะครับต้องให้ความสำคัญนะครับผม เห็นไหม เนี่ยก็เพี้ยนตัวเดียวกับเฮ็ดให้เพลงเพี้ยนไปทั้งเพลงได้นะครับอันนี้ครับผมเพิ่มเข้ามาแค่ตัวเดียวนะครับผมแค่ F sharp นะครับ หรือฟ้า sharp นี่ตัวเดียวนะครับตัวเดียว ก็ว่ากันไปนะครับอันนี้มันใส่ได้เพลงเดียวบ่ครับ อันนี้ก็ มันสามารถเขาสามารถเอาไปเพิ่มเป็นเอกลักษณ์ของเจ้าของได้นะครับเป็นสร้างเป็นลายตัวโน้ตของเจ้าของก็ได้นะครับคืออย่างผมใส่ในเพลง พญาอินทรีนะครับตอนนี้ยังบ่ได้ปล่อยนะครับพญาอินทรีผมสิเด่นลูกนี้เข้ามานะครับผม เนี่ยสิเด่นลูกนี้ได้นะครับในเพลงพญาอินทรีนะครับผม ถ้าผมมีเฟส16ตัวนี้มันก็สิเล่นยากอะเล่นฟอร์มนี่บ่ได้เลยนะครับผม เนี่ย ที่มีอยู่ในท่อนของเพลงพญาอินทรีนะครับผม นี่ครับเขาสามารถสร้างสรรค์ได้อีกนะครับเพิ่มเข้ามานะครับก็แล้วแต่นะครับเพราะว่าบางท่านอาจารย์บางคนนี่เพิ่นก็ใช้17เฟสก็มี18เฟสก็มีนะครับผมแล้วแต่ที่เลือกใส่เลยนะครับแล้วแต่ความชอบและความถนัดของอาจารย์แต่ละคนนะครับผม ก็บ่มีผิดบ่มีถูกนะครับผมสามารถเพิ่มเป็นเฟสได้นะครับผม เป็นบางคนก็เล่นเฟสเต็มก็มีนะครับเฟสเต็ม21เฟส24เฟสเป็นเฟสกีตาร์ก็มีนะครับผม อันนี้มันก็บ่มี limit นะครับดนตรีนะครับผมสามารถรังสรรค์ได้นะครับผม ก็สิประมาณนี้เนาะครับเนาะสเปคของผมนะครับผมสเปคของผมก็สิประมาณนี้สำหรับของค่ายครูเบียร์นะครับผมแต่ว่าหลักๆแล้วผมก็ใส่16เฟสตลอดนะครับต้อง16เฟสเท่านั้นนะครับผมผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยแล้วกันนะครับผมสวัสดีครับ